พระแม่ลักษมีอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ พระแม่ลักษมีอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ว้าว ความหวังแสงสว่างในชีวิตนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดีหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีภายใน 7 วัน 7 สัปดาห์ หรือไม่เกิน 7 เดือนนี้ ทำบุญด้วยน้ำ ทำบุญกับสัตว์ปีกหรือปล่อยปลานะคะ จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ท่านมีความรักความเอ็นดู เมตตาต่อลูกคนนี้ ท่านคอยช่วยเหลือสนับสนุนดูแลอยู่ตลอดเวลา ใครอยากจะขอคนรัก ขอให้คนรักเก่ากลับมา หรือขอเจอคนที่ดีนะคะ ขอเจอเนื้อคู่ หรือว่าขอการงานนะ ในช่วง 6 วันนี้นะคะ ให้ทำการขอนะ นำผลไม้สีแดงเช่นแอปเปิลนะคะ หรือดอกไม้สีชมพูนะคะ ไปกราบไหว้บูชาขอพรท่าน หรือใครอยากได้โชคได้ลาภก็คือช่วงนี้นะคะ 6 วันนี้เหมาะแก่การที่จะขอท่าน เร็วๆนี้ใครที่โสดนะ จะได้เจอคนที่ตรงใจตรงสเปค ท่านจะส่งคนที่ทำให้เรามีความสุขนะมา แล้วก็ใครที่ความรักมีปัญหา ความรักจะค่อยๆดีขึ้น จะหวานขึ้น จะละมุนขึ้นนะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างหวัง แต่หลังจากนี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณ เวลาทำบุญนะคะ อุทิศบุญให้นึกถึงท่านนะคะ ท่านจะช่วยส่งเสริมคุณ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอด ID สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ